นี่ เดี๋ยวจะมาถ่ายกระบองเพชรให้ดู
อ่ะ ชุ
โอเค ถ่ายกูบัก
เอามา
อ่ะ
อ่ะ
เละด้วย
กำลังจูงโชคอยู่ด้วยพาขี้เยี่ยวนะ
เละด้วย เดี๋ยวถ่ายอันนี้มีพวงชมพูกับดอกกระบองเพชร มา
ไปโชคไปโชค
พอละ นี่ดอกพวงชมพู ส่วนดอกกระบองเพชรเนี่ยมันหุบอยู่นะ เดี๋ยวถ้าใครอยากดูตอนมันบานเนี่ย เดี๋ยวไอ้นั้นให้ดู เดี๋ยวจะใส่หน้าปก ถึงทุกคนไม่เห็นในคลิป แต่ว่าใส่หน้าปก แล้วนี่มันก็อยู่มานานแล้วมะลิยายให้มานานแล้ว นี่ ดอกมะลิขาวมาก ไว้เลยอ่ะ ขาวนะ เนี่ย เดี๋ยวจะ โอ้ เสียงรถทุกคนอ่ะ 3:36 นะโอเค นี่ ข้างใต้ของมัน นั่นน่ะ โชค
ดูก็รู้เลยว่าเป็นต่างจังหวัด ที่มึงถ่ายดอกมะลิที่บ้านแล้วดูพื้นที่รอบๆ
นี่ อันนี้ก็ต้นหญ้า แต่ว่าดอกก็สวยดี แล้วเนี่ยมันกำลังจะเป็นหมดแล้ว นี่ ข้างในนั้นก็มีดอกมะลิ อันนี้ก็มีทั้ง โอ้ลมพัด มีทั้งหมด3ดอก ข้างใน1ดอกด้วย โอเค อยู่มานานแล้ว โชคไปไหนเล่า ท้องฟ้า ถ่ายท้องฟ้าด้วย อุ้ย นู่นฝั่งนู้นสวย เป็นชั้นเลย
มันบานอีกไหมวะพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้น่าจะบานอีก แต่ว่าไม่เป็นไร ถึงทุกคนไม่ได้ดูในคลิป เดี๋ยวจะเอาหน้าปกให้ นั่น ตัวอะไรโผล่มา น้องนม
นม
โอเค โอ้
เดี๋ยวจูงให้นั้น
ดอกมะลิที่มันขาวสะพรั่ง กล้องชัดนะ ชัดมาก แล้วก็มีโชคกับนม อยู่ในคลิป อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไม่รู้ลงวันไหนนะ โอเค น่าจะพรุ่งนี้ บ๊ายบาย
วัน